ใครมีความโสด เรามีความสนุก เพลงฮิตติดชาร์ต มาเจอที่ลูกทุ่งกรุงธน
ตอนนี้นะคะเราอยู่กับอีกศิลปินอีกหนึ่งท่านนะคะ
ครับผมต้องบอกว่าเป็นตำนานเลย
โอ้
ตำนาน ใช่กับคนที่หายไปแล้ว
ฮอดปานนั้นอยู่บ่เดี๋ยวนี้
ไม่ใช่
นานขนาดนั้นเหรอพี่หมอ
เอาจริงๆ สมัยก่อนผมสมัยอ่อนๆเนี่ย ใครไม่รู้จักท่านนี้นะหมอลำเนี่ย ไม่ต้องมาร้องเลย
นั่นคือ
พี่เดือนเพ็ญอำนวยพร
เย้ หายหน้าไปไหมคะ หายหน้าหายไปทำอะไรที่ไหนมา
หายค่ะหาย อ๋อก็ หากินอยู่กับหมอลำไปเฮ็ดวงดนตรีอยู่ภาคอีสานเฮ็ดวงทำวงหมอลำอยู่ภาคอีสาน
ครับผม
ค่ะ
ครับ
ครั้งแรกที่ทราบข่าวของพ่อคำเกิ่งทองจันทร์พี่รู้สึกยังไงบ้าง
ร้องไห้ค่ะ
อู้ร้องไห้เลย
<laughs> ร้องไห้แล้วก็โทรหาน้อง
ค่ะ
โทรหาน้อง น้องเจียมที่เป็นลูกคุณพ่อ
พี่เจียมค่ะ
ครับ
น้องเขาก็ร้องเหมือนกัน เพราะว่าก็เพิ่งเสียเขาก็เพิ่งเสียคุณแม่ใหม่ๆค่ะ
แม่ใช่ค่ะ
ก็มีแต่ร้องไห้ใส่กันอย่างเดียวร้องไห้ทางโทรศัพท์
ครับผม ผลงานเพลงที่คุณพ่อแต่งให้พี่เดือนเพ็ญนะครับผมมีเพลงอีกอย่างนะครับ
โอ้เยอะค่ะ
หลายเนาะ
99%
นี่
99
ถามใครๆถามศิลปินแต่ละท่านแต่ละท่านเนี่ยแต่ละคนบอกว่าไม่นับหรอกเยอะมากเยอะมากจริงๆ
ครับ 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 ก็บอกว่าเพลงเป็นพันนะพ่อแต่งเนี่ย
ใช่
นะ
ให้พี่ฝากอะไรถึงพ่อหน่อยดีกว่าค่ะส่งกำลังใจถึงพ่อหน่อย
ครับผมส่งกำลังใจให้คุณพ่อนะครับเบิ้ง
ค่ะ
ก็
อยู่
พูดถึงว่าอยากฝากกำลังใจก็คือ คุณพ่อคำเกิงเพิ่นเป็นคนเข้มแข็งอยู่แล้วเ
ครับผม
ค่ะ
พิ่นเป็นคนเข้มแข็งเพราะว่าเดี๋ยวเพิ่นรู้จักเราดี
ค่ะ
เราเป็นคนเข้มแข็งก็อยากจะบอกแต่แค่ว่า เขาแม่นบ่หิวก็ต้องกิน เพราะว่าก็ฮู้อยู่ว่าเฮาเป็นโรคนี้ เฮาบ่หิวเฮาก็ต้องกินก็อยากบอกว่า
ค่ะ
อยากให้กำลังใจ อยากให้อยู่นำลูกโดนๆ
ครับ ครับ
ค่ะถ้าเฮากินข้าวเฮาเมื่อยเฮาก็ต้องกิน
ครับ
ถ้าเฮามีกำลังใจเฮาเมื่อยเฮากิน
ครับ
ลูกเต้าก็ทุกๆคน ยังให้กำลังใจหรือว่ายัง อยากมีพอ
ครับ
บ่อยากเสียไป เพราะว่าพูดถึงว่ากันสิว่าเดือนเพ็ญนี่ หลังจากพ่อแม่แล้วก็คือคุณพ่อคำเกิงเท่านั้น ผู้ที่ ยิ่งใหญ่เพราะว่าเพิ่นให้ทุกอย่างเพิ่นให้ทุกอย่าง ให้ทุกอย่าง
ค่ะ
ครับ
มีคนแอบกระซิบมาบอกว่าพี่เดือนเพ็ญอำนวยพรเนี่ยเป็นศิษย์รักของพ่อคำเกิ่งทองจันทร์เลย
ค่ะ
ยอมรับ
ค่ะยอมรับถูกต้องค่ะ
ยอมรับด้วย <laughs> ไม่ปฏิเสธ
เป็นทุกอย่างทำผิดก็เยอะ
ครับ
ทำดีก็เยอะทุกอย่างรวมแล้วก็คือทุกอย่าง
ค่ะ
ครับผม
วันนี้เตรียมมากี่เพลงลูก
ค่ะ ค่ะ
วันนี้เตรียมมากี่เพลงบนเวที
ก็ร้องได้
เพลงอย่างนะครับ
3-4เพลงเท่านั้นค่ะเพราะว่านักร้องก็หลาย
ได
ครับ
้เยอะมาก
ค่ะก็ร้องเพลงที่คือเพลงที่คุณพ่อแต่งให้เราก็ได้หากินเราทุกมื้อนี้
ครับ อ๋อ
ขอเป็นแรงใจน้ำตาสายผ้าคนหลังยังคอยพื้นบางอีสาน
ครับ ครับผม
โอ้ยรู้จักทุกเพลงเลยอะรู้จัก
<laughs>
จักก่อนนะครับจักก่อนนะ
ค่ะ ค่ะ ฮะ
จักหน่อยนะจักหน่อยนะ
เฮ้ยฟังหน้าเวทีบ่ได้ติค่ะ
โอ้ยสดสดสดจักหน่อยนะ
ฝันให้ไกลใจเกินร้อยคอยวัน ที่ตั้ง ทาง อันนี้คือขอเป็นแรงใจก็คือขอเป็นกำลังใจให้
กำลังตั้งวงเลย
อีพอ
ครับ
สู้ต่อไป
ครับ
ว่ามีหยังเกินคำว่าสู้ของเฮาดอก
ค่ะนี่คือความรู้สึกของศิษย์รักของพ่อคำเกิ่งทองจันทร์อีกหนึ่งท่านนะคะ
ค่ะ
แล้วเดี๋ยวเราส่งพี่ขึ้นไปบนเวทีแล้วเดี๋ยวเราตามไป
ครับ
ค่ะ
เดี๋ยวไปเต้นนะ
ค่ะเอาไปเต้นอาหารไปป้อนอาหารไปป้อนอาหาร
ได้ได้ได้
พ่อกันนะฮะ
จ้ะขอบคุณค่ะ
ค่ะค่ะ
เอาละครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราไปตามศิลปินท่านอื่นนะกันต่อ
ตามต่อตามต่อ
วันนี้มาเป็นร้อย
ค่ะ
ครับ
มาด้วยใจเกินร้อยทุกคนค่ะ
มาด้วยใจมาด้วยใจ
ไปเลยครับ เอาละครับคุณผู้ชมครับตอนนี้นะครับผมก็อยู่กับนักร้องหนุ่มหล่อ
<laughs> รออีกแล้ว
หล่อ ผู้เพิ่นมีสายาวา
ขุนพลลำแพนขุนแผนลำเพื่อนครับ
นี่
ผมรุ่งฟ้ากุลชัยขอกล่าวว่าสวัสดีครับนะครับ
ครับสวัสดีครับพี่ลุงฟ้าครับผม
สวัสดีกับ กรุงธ
ธนบุรีวาไรตี้
นบุรี นั่นแหละเห็นบอกว่ามันเป็นกรุงเก่าก็เลยกลายเป็นกรุงทนแน่
ครับ
นะครับกรุงธนวาไรตี้
ครับ
เอ๊ะทำไม
ธนบุรีวาไรตี้
คนมาสัมภาษณ์ทำไมทั้งสวยทั้งหล่อขนาดนี้
โอ้ยหาเหรียญกันนะ
โอ้ยอย่า เอาเข้าเรื่องว่าครับ
ค่ะ
อ่ะ
ทราบข่าวของพ่อครั้งแรกรู้สึกยังไงบ้างคะที่พ่อป่วย
มันเหมือนกับ หัวใจของผู้เป็นศิลปินเป็นลูกศิษย์มันเหมือนกับแตกสลาย เพราะว่าตัวเรานี่ไม่นึกไม่ฝันว่า
ครับ
บรมครูอย่างอาจารย์คำเกิ่งทอนจันทร์นี่นะ
ครับ
จะเกิดเป็นโรคอย่างนี้ได้เป็นป่วยอย่างนี้ได้
ครับผม
คือเราเคยสมบุกสมบันคลุกคลีกับอาจารย์มานาน
ครับ
โดยเฉพาะในช่วงหนึ่งที่ลุงหนวดกับพี่เด๋อเนี่ย
ครับ
เปิดวงหรือว่าตั้งวงให้กับรุ่งฟ้านี่นะฮะ
ครับ
แล้วก็ ในช่วงแรกๆเนี่ย วงก็เป็นแบบ ดุ้มๆดอนๆ
ครับ
นะฮะแล้วทีนี้ อาจารย์คำเกิ่งในช่วงนั้นนะก็ส่งสาธิตทองจันทร์ไปช่วย
ครับผม ครับ
ส่งคุณเอพจนาไปช่วย
ครับ
นะฮะ มันเป็นความที่ปลาบปลื้มใจของบรมครูอย่างอาจารย์คำเกิ่ง
ครับ
และก็หายากด้วยที่ อาจารย์เนี่ยนะฮะ ได้แต่งบทเพลงเอาไว้ให้กับศิลปินมากมาย
ครับ
มีชื่อเสียงอาจารย์ก็อยู่ในเบื้องหลัง อยู่ใน เบื้องหลังของคำว่าศิลปิน
ครับ
แล้วพออาจารย์เกิดป่วยอย่างนี้
ครับ
พวกเราเป็นลูกศิษย์ที่เคยกราบไหว้ที่เคย เคารพนับถืออาจารย์
ครับ
มันจะมีความรู้สึกยังไงนี่นะฮะมันเหมือนกับ
ครับผม
เอ๊ะเราจะขาด จะขาดอะไรไปสักอย่างหรือเปล่า
ครับ
แต่ว่าผมว่าคงไม่ขาดหรอกเพราะอาจารย์ยังแข็งแรงอยู่
ค่ะ
ครับผม
<laughs> นะ
อยากให้พี่ลุงฟ้าส่งกำลังใจถึงพ่อคำเกิดทองจันทร์ด้วย
ส่งกำลังใจให้เพื่อนเนี่ยเพิ่นเบิ่งอยู่
เพิ่นเบิ่งอยู่แม่นบ่
เบิ่งอยู่บ้านเนี่ย
โอ้ยเว้าเล่าก็ได้ตัวนี้
โอ้ย
<laughs> คือจังซี่ครับ
ครับผม
อาจารย์คำเกิงท่องจันทร์เป็น
ครับ
บรมครูของศิลปินบ่ว่าจะเป็นทั้งภาคกลางภาคเหนือภาคใต้โดยเฉพาะภาคอีสาน
ครับ ครับ ครับผม
นะครับผมในนามในฐานะของลูกศิษย์คนหนึ่งนะครับ
ครับผม
ขอส่งแรงใจ สู้สู้ให้อาจารย์คำเกิงจงหายทุกข์หายโศกหายโรคหายภัยขอกราบอัญเชิญอำนาจคุณพระศรีรัตนตรัย
ครับ ครับผม
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลกแห่งนี้
ครับ
จงซอยปกปักดลบันดาลคุ้มครองคุ้มภัย
ครับ
ขอให้อาจารย์คำเกิงท่องจันทร์ จงมีพละนามัยที่แข็งแรง
ครับผม
หายจากโรคภัยไข้เจ็บที่กำลังเป็นอยู่ในขณะนี้ อยู่กับวงการบันเทิง
ครับ
ของพวกเขาตราบแน่นแสนนาน
ครับผม
ผมในฐานะรุ่งฟ้าเป็นลูกศิษย์ลูกหาคนหนึ่ง
ครับ
ขอให้อาจารย์อยู่ดีมีแห้งหายหายและก็หายครับ
ครับผมมื้อนี้สิร้องเพลงอีหยังครับมื้อนี้
โอ้
ร้องเพลงหยังครับ
มันเข้ากับชีวิตของเจ้าของจริงๆแล้วลุงฟ้าต้องห้องขุนแผนขุนแผนต้องมีการฟันกันอย่างแม่นครับมีนางพิมพิล่าไล่สวยๆยังสิ
อ๋อ แน
นางวันท่องอยู่เคียงข้าง
ครับ
ผีพายอยู่ใกล้ๆแต่ว่าให้ห้องเขาแบบบุคลิกของเจ้าของคือแหงเถ่าแหงละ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 
จะบ้า นี
เดี๋ยวเราฟังเดี๋ยวเราฟัง
่
ขอบคุณมากครับขอบคุณ
นะคะตามไปฟัง
ขอบคุณคร
ครับขอบคุณครับ
บั เอาละครับคุณผู้ชมครับนะครับตอนนี้นะครับผมก็อยู่กับนักร้องนะครับผม โอ้
ตื่นเต้นตื่นเต้น
ตื่นเต้นครับ
สวัสดีค่ะก็แล้วกันสวัสดีค่ะ สวัสดีพี่นางด้วย
สวัสดีพี่นางครับ
สิริพรอำไพพงษ์นั่นเองนะคะ
ครับผมนะครับต้องบอกว่าพี่นางเนี่ยผม
ปลื้มปลื้ม
ติดตามแต่น้อยๆ
อ๋อขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
อ๋อติดตามแต่น้อยๆครับนะวันนี้ได้เจอตัวจริงเป็นๆ
สั่นสังเกตว่าสั่นมาก ต้องถามพี่นางก่อนว่า
ครับผม
ทำงานร่วมกับพ่อคำเกิงทองจันทร์เนี่ยมากี่อัลบั้มแล้ว
โอ้หลายอัลบั้มเหมือนกันค่ะ
หลายแล้ว
ค่ะก็ถือว่าอาจารย์เป็นผู้มีพระคุณสำหรับศิริพรค่ะ
ครับผม
ค่ะ
ครับผม
ได้ประสิทธิ์ประสาทสอนหลายสิ่งหลายอย่างให้แม้แต่การ ตั้งแต่มารยาทมาในการเป็นนักร้องหนักเอาเบาสู่
ครับ
หูเบาก็บ่ได้หูหนักก็บ่ได้
ค่ะ
ครับ
ต้องเดินสายกลางไว้ฮักผู้ใดผู้หนึ่งก็บ่ได้
ครับผม ครับ
ฮักแฟนเพลงต้องฮักเท่าๆกัน
ครับผม
สอนทุกอย่าง
ถือว่าแฟนเพลงเป็นผู้มีพระคุณเพิ่นสิ
ค่ะ
ครับผม
สอนนะ
อยากจะถามพี่นางนะครับว่า คุณพ่อแต่งเพลงยังไงพี่นางนะครับ
บ่โกรธถือบ่ครูบ่เอาพระเจ้ากระแจ
ครับ
โอ้แต่สิว่านั้นหลายจำบ่ไหว
วันนั้นพ่อก็พูดอย่างนี้พ่อ
ค่ะ
ครับ
บอกโอ๊ยเยอะ
มันเยอะมากเยอะมากต้องบอกว่า
มันเยอะมากจริงๆ
ครับผม
เยอะมาก
พ่อบอก
พี่นาเป็นนักร้องมานานด้วย
ค่ะ
ไม่รู้จะจำเพลงไหนบ้าง
ครับผม ต้องบอกว่าหลายร้อยเพลงเนาะ
โอ้หลายร้อยเพลงค่ะ
ได้หลายร้อยเพลง
แต่งให้พี่นางนี่
ไป ซ้อมอยู่บ้านเพิ่นเนาะ
ซ้อมเบิร์ด
ซ้อมอยู่บ้านเพิ่นพร้อม
<laughs>
ช่วยสอนให้
ครับผม
ทั้งเดือนเพ็ญด้วยอยู่ด้วยกันอะไรเงี้ย
ค่ะ
ทั้งพี่นิดสาธิตทองจันทร์ด้วย
ครับผม ครับ
ค่ะ
ค่ะ
อยากให้พี่นางครับผมบอกคุณพ่อนะครับ ให้กำลังใจคุณพ่อนะครับคุณพ่อเบิ่งอยู่
ก็เมื่อวานเมื่อกี้ก็เข้าไปกราบเพิ่นเอามือเพิ่นใส่หัว
ครับ
ก็บอกสีหน้าคุณพ่อดีขึ้น
ค่ะ
สีหน้าคุณพ่อดีขึ้นมากๆอาจารย์ดีขึ้นมากๆเลยก็บอกว่า
ครับ
ไม่ อยากให้เป็นเลยอยากให้หายเร็วๆ
ครับ
อยากให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง
ครับ
อยากให้แต่งกลอนลำแต่งเพลงให้ลูกศิษย์ลูกหา
ครับ
ไปอีกตราบนานเท่านานอยู่เป็นร่มโพล่มใจของลูกศิษย์ลูกหาไปนานๆค่ะ
ครับผมมื่อนี้เอา
งั้นก็หายไวนะคะ
ครับผมมื่อนี้พี่นางเอาเพลงอย่างมาลองครับ
เมื่อนี้บ่ได้เอาเอ็มดีมาอยากลองเส้นตีสดๆ
สดๆเลย
พระเจ้าเล่นเพลงใดก็ลองเพลงนั้นเลยถือว่าเมื่อนี้มหากรรมนักร้อง
อ๋อ ครับ ครับ
ซอยอาจารย์ทุกๆคนลูกศิษย์ลูกหาเห็นกันทุกทั่วหน้า
ครับผม ครับ
ขนาดว่าบ่ได้เป็นลูกศิษย์ก็ยังมา
ครับผม
นี่คือต้องบอกว่าน้ำใจของศิลปินหลายๆคนที่ช่วยเหลือกันเนาะ
ครับ
ขอบคุณศิลปินทุกๆท่านด้วยนะคะ
ค่ะเรียกได้ว่าเป็นความเหนียวแน่นของวงการลูกทุ่งไทยของเราด้วยนะโดยเฉพาะวงการหมอลำด้วยนะคะ
ครับผม ครับต้องบอกว่าเป็นลูกทุ่งหมอลำด้วย อ่า
ช่วงนี้นะคะเดี๋ยวให้พี่นางไปเตรียมตัวขึ้นเวทีไปร้องกันสดๆเดี๋ยวเราฟังกันนะคะ
ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวผมจะไปเต้นหนาไปที่ด้วย
ค่ะดีใจที่มีส่วนซอยในงานมื้อนี้ค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
ครับผม
ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวเราเตรียมตัว ไปดูพี่นางสิริพรกันนะคะ
ครับผม นะตื่นเต้นมากวันนี้ หัวใจสั่น
ย้อนรอยอารยะแห่งห้วงน้ำทั้งห้าสาย พุทธปัญจภาคีวารีปาฏิหาริย์เล่าขานตำนานพระลอยน้ำห้าพี่น้องอันศักดิ์สิทธิ์ บริษัทคนธนบุรีจำกัด พาคุณร่วมสัมผัสระยะทางที่พิสูจน์พลังศรัทธาอันยิ่งใหญ่ แห่งพระอริยบุคคลโสดาบันทั้งห้า ปาฏิหาริย์ห้าสายน้ำย้อนตำนานห้าพี่น้อง ในวันอาทิตย์ที่ 3 มิถุนายน 2555 แสวงบุญบารมี แสดงตนเป็นพุทธมามกะในวันวิสาขบูชา เดินทางสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ 5 สถานที่ 5 จังหวัด 5 มงคล เสริมดวงชะตาตลอดปี 55 หลวงพ่อโสธรแห่งแม่น้ำบางปะกง จังหวัดฉะเชิงเทรา หลวงพ่อโตแห่งแม่น้ำเจ้าพระยา จังหวัดสมุทรปราการ หลวงพ่อวัดไร่ขิง แห่งแม่น้ำนครชัยศรี จังหวัดนครปฐม หลวงพ่อบ้านแหลม แห่งแม่น้ำแม่กลอง จังหวัดสมุทรสงคราม หลวงพ่อทองเขาตะเคราแห่งแม่น้ำเพชรบุรี จังหวัดเพชรบุรี บัตรราคา 1,899 บาท พิเศษสมาชิกเพียง 1,699 บาท สนใจสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ 028013211 ถึง 14 ด้วยอำนาจจิตที่ตั้งมั่น สู่พระสัทธรรมอันบริบูรณ์ บริษัทคนธนบุรีจำกัด ผู้ถือใบอนุญาตประกอบการธุรกิจนำเที่ยวเลขที่ 12/01930 ขอนำทุกท่านร่วมเดินทางทัวร์ทั่วไทยกับบริษัทคนธนบุรีจำกัด เที่ยวสนุกอิ่มบุญได้ภายในวันเดียว สักการะเทพมังกร3ส่วน3จังหวัดภายในวันเดียว ที่จะพาคุณเดินทางไปตามหาตำนานเทพเจ้ามังกรอันศักดิ์สิทธิ์3จังหวัด จากกรุงเทพผ่านฉะเชิงเทราสิ้นสุดที่จันทบุรี กินลมชมวังฟังเสียงคลื่น เริงรื่น 3,000 นาม กับการเดินทางที่จะพาคุณไปยังสถานที่ที่รวบรวมความรัก ความหวังในสมัยรัชกาลที่ 6 กับพระราชนิเวศมฤคทายวัน อิ่มอร่อยจับจ่ายซื้อของที่ตลาดน้ำหัวหิน 3,000 นาม และปิดท้ายพักผ่อนในบรรยากาศสบายริมทะเลหัวหินที่หาดสวนสนประดิพัทธ์ สักการะเทพเจ้าแห่งความสำเร็จพระพิฆเนศใหญ่ที่สุดในโลก3ปาง ปางยืน เทวสถานอุทยานพระพิฆเนศ ปางเสวยสุข ณ วัดสมานรัตนาราม จังหวัดฉะเชิงเทรา ปิดท้ายร่วมขอพรกับพระพิฆเนศปางนั่ง อุทยานพระพิฆเนศจังหวัดนครนายก ไหว้พระเข้าวัดดังฝั่งธนกับการสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ซึ่งเป็นสถานที่ที่มีความสำคัญต่างๆในประวัติศาสตร์สมัยกรุงธนบุรี ร่วมไหว้พระขอพร เสริมมงคลโชคลาภเพื่อเป็นแสงเทียนนำทางในการดำเนินชีวิตกับ9วัดดังฝั่งธนบุรี ทุกเส้นทางของการเดินทางกับบริษัทคนธนบุรีจำกัด เรามีบริการรถบัสปรับอากาศทั้งขนาดกลาง และรถบัสปรับอากาศขนาดใหญ่ รวมไปถึงยังมีบริการรถตู้ปรับอากาศ VIP ทุกขนาด พร้อมทั้งยังมีประกันอุบัติเหตุให้สำหรับทุกที่นั่งอีกด้วย สนใจร่วมเดินทางท่องเที่ยวเป็นหมู่คณะ ติดต่อเรา บริษัทคนธนบุรีจำกัด หมายเลขโทรศัพท์ 028013211 ถึง 14
เอาละครับคุณผู้ชมครับตอนนี้นะครับผมก็อยู่กับศิลปินอีกหนึ่งท่านนะครับต้องบอกว่าเป็นศิลปิน โด่งดังมากๆในยุคหนึ่งสมัยหนึ่งตอนนี้ยังดังอยู่
สวัสดีครับในอดีตก็อาจจะพอมี
ครับ
แฟนๆรู้จักอยู่บ้างครับ
ครับผมนะ
<laughs>
ไม่รู้จักอยู่บ้างรู้จักทั่วประเทศเลย ครับผมแนะนำตัวจักหน่อยนะครับ
ครับ ผมสนธิสมมาตรนะครับ
ครับ
อย่าเพิ่งลืมกัน <laughs>
ทราบข่าวของพ่อคำเกิ่งทองจันทร์ครั้งแรกว่าพ่อป่วยรู้สึกยังไงบ้างคะ
ครับก็เสียดายนะฮะ <coughs> ก็เลยได้มาร่วมงานตรงนี้นะฮะเพราะว่าคุณราชเมืองอุบลก็เป็นตัวตั้งตัวตีในงาน
ครับ
ก็เลยได้แวะมาช่วย
ครับ
<coughs> ในด้านโฆษณาอะไรบ้างนะ ครับก็ขอให้อาจารย์ ได้หายไวๆก็แล้วกันนะ
ครับผม
เพราะโรคภัยไข้เจ็บ ทุกคนก็อาจจะเผชิญกันได้นะครับแต่ว่าเมื่อป่วยแล้วก็คงจะหายได้นะ
ครับ
มีโอกาสได้ไปเยี่ยมเยียนอาจารย์เป็นการ
ครับ ก็ไปครับ
ไปมาแล้ว
ครับ
ครับผมวันนี้ได้มีโอกาสขึ้นไปโชว์เพลงบ้างไหมครับ
ครับครับ เดี๋ยวคิวยังไม่ว่างฮะ
ครับ
<laughs> เอาไว้ <laughs> ให้รุ่นใหม่ๆดังๆเขาโชว์กันก่อน
ศิลปินเยอะ ครับผม
ฝากอะไรถึงพ่อคำเกิ่งทองจันทร์นิดนึงค่ะ
ตอนนี้ท่านกำลังดูอยู่
ครับก็ขอให้อาจารย์ จงมีสุขภาพแข็งแรงและหายเป็นปกติ
ครับ
เหมือนเช่นเคยนะแล้วก็อยู่เป็นร่มโพร่มไทรให้กับสำหรับ
ครับ
ลูกศิษย์ลูกหา
ครับ
ทั้งหลายนะครับที่อาจารย์ได้สร้างสรรค์มานะก็ขอให้เป็นร่มโพร่มไทรตลอดไป
ครับ
ครับ
ครับ นะ ตอนนี้เราก็ ขอขอบคุณแล้วกันครับผมขอบคุณครับนะเดี๋ยวเราไปตามท่านศิลปินท่านอื่นต่อนะครับผมนะไปตามกันเลยครับ เอาละครับคุณผู้ชมครับตอนนี้ผมก็อยู่กับนักร้องสาวสวยนะครับสวยกว่าพิธีกรกับผมอีก <laughs> สวัสดีจ๋าครับผมเดี๋ยวให้แนะนำตัวจักหน่อยนึงครับ
สวัสดีค่ะน้องทัศน์ทัศพรค่ะ ศิลปินน้องใหม่ค่ะ
ครับบอกอีสานไหนบ้างครับ
อันนี้ก็เว้าอีสานอยู่ละจ้ะอ้ายนึกว่าทัศน์บอกอีหยัง
เอ๊ะหูช่วงนี้มันหูแหววหูแหวว
น้องทัศน์เนี่ยเพิ่งขึ้นเวทีมา
ใช่ค่ะ
ร้องไปกี่เพลงเมื่อสักครู่นี้
เมื่อสักครู่นี้ร้องเพลงตัวเองไปหนึ่งเพลงค่ะ แล้วก็ร้องเพลงที่คุณพ่อคำเกิดได้ประพันธ์ไว้อีกหนึ่งเพลงค่ะ
นั่นคือเพลง
อยู่ข้างเธอเสมอค่ะ
ถาม ความรู้สึกนะครับเป็นยังไงนะครับ
ไอ้ยังก่อนจ้ะ
ความรู้สึกครับ
โอ้ยปลื้มใจค่ะมื้อนี้ตื้นตันหลายๆดีใจหลายๆที่ได้มาซอยงานของคุณพ่อเพิ่นนะจ๊ะเพราะว่าทัดเองนี่เป็นคนอยู่ในหมู่บ้านเดียวกันกับเพิ่นแต่ว่าก็
หมู่บ้าน
แม่นจ้ะ
ครับ
สมัยน้อยๆนี่ได้ฟังเสียงเพิ่นซ้อมวงซุมื้อแม่นว่าไปนั่งจอบเบิ่งก็ได้นอนฟังอยู่บ้านก็ได้ยินจ้ะ
อ๋อ ไปนั่งจอดตามเหล่าไก่เลยเนาะ
แม นจ้ะประมาณนั้น
ครับผม
ที่นี่กับมื้อนี้ได้มาซอยงานเพิ่นกับรู้สึกดีใจหลายๆค่ะที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของงานที่ได้มาซอยเหลือ
ครับ
สมทบทุนซอยเหลือของ
ครับผม
ค่ารักษาพยาบาลของคุณพ่อเพิ่นเนาะจ้ะ
ครับผมอ่ะ น้องจ้าจ๋าครับวันนี้ห้องเพลงยังครับ
ร้องอยู่3เพลงเป็นเพลงที่พ่อแต่ง3เพลงเลย
ครับไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอ
เออ
เดี๋ยวให้น้องทัศน์นะคะฝากกำลังใจถึงพ่อคำเกิ่งของเราหน่อย
ค่ะยังไงก็ตอนนี้สุขภาพของพ่อเขาก็ไม่ค่อยดีนะคะก็ขอให้คุณพ่อหายเร็วๆเนาะแล้วก็ขอให้กลับมาสุขภาพร่างกายแข็งแรงเหมือนเดิมแล้วก็อยู่เป็นร่มโพล่มไทรให้กับลูกๆหลานๆแล้วก็ลูกศิษย์ลูกหาทุกๆคนเหมือนเดิมค่ะ
ค่ะ ค่ะนี้ขอบคุณน้องนัททัศพรค่ะ ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวตามต่อนะคะว่าศิลปินท่านต่อไปที่จะมาคุยกับเราตรงนี้เนี่ยเป็นใครนะคะ
ต้องบอกว่าเยอะมาก
เยอะจริง
ไป
ค่ะ
ไปยังไปไปเลยครับ
ตอนนี้นะคะเราอยู่กับศิลปินอีกหนึ่งท่านนะคะที่มีโอกาสได้ร้องเพลงของพ่อคำเกิ่งทองจันทร์ด้วยนะคะพี่พรชัยวรรณศรี
ครับผม
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
นั่นเองนะคะสวัสดีค่ะ โอ้ยดูสิสายไมค์คล้องกันไปหมด
เนี่ยเขาถือว่ารักกันจริง
ใช่ไหมใช่ไหมถามก่อนว่าทราบข่าวของพ่อจากสื่อไหนอะไรยังไงบ้าง
จริงๆข่าวของพ่อเนี่ยรู้กันมานานพอสมควรแล้วล่ะ
ครับผม
โดยในกลุ่มของลูกๆเนี่ยก็จะมีการส่งข่าวกันอยู่เรื่อย
ครับ
ค่ะ
นะครับมีการถามข่าวว่า พ่อป่วยจริงหรือเปล่าพ่อเป็นอะไร
ครับ
โดยก็จะมีน้องแมนแล้วก็คุณเอ๋เป็นคนประสานคุณ
ครับ
พี่แมนมณีวัน
เอ๋วัฒนาแล้วก็คุณเอ๋วัฒนาประสานมาแล้วก็ครูบาอาจารย์หลายคนที่รู้เรื่องเกี่ยวกับเรื่องนี้แล้วก็ประสานกันมาแล้วก็คุยกันว่าแล้วก็เคยเข้าไปเยี่ยมพ่อ
ค่ะ
ที่บ้านลาดพร้าวเหมือนกันก็รวมตัวกันไปก็
ค่ะ
ก็ตกใจอ่ะ
ครับ
ทุกคนก็คือตกใจหมดว่า
ครับผม
เป็นไปได้จริงเหรออะไรประมาณนี้
ครับผม
แต่ว่ามันก็เกิดขึ้นแล้ว
อยากจะถามอ่านนะจักคำ
ว่า
จักค
คำเดียวอ่ะ
ำเดียวบอกแม่น ถามถึงว่า คุณพ่อเขาเนี่ยแต่งเพลงอีหยังให้อายลองนะครับ
จริงๆแล้วผมนี่ร่วมงานกับพ่อมากะหลายปีผ่านมาแล้วล่ะ
ครับ ครับผม
มีเป็นหมอลำนะครับเป็นลำเลิน
ครับ
อยู่ในชุดความหักคือแบ่งสีแขว
ครับ
นะครับกับเฮ็ดให้บริษัทRCM
ครับ
พี่น้องแฟนเพลงอาจจะเคยได้ฟังนะครับ
ครับผม
แล้วก็ล่า
จักหน่อยนะจักหน่อยนะจักก่อนนะจักก่อนนะ
เอาจะน้อยแล้วบอก
นิดหน่อยนิดหน่อย
ละความหักชายพ่อปานแปลงสีแขว สีแล้วคนมันยองน้องโยนทิมบ่เข้าท่า ละพ่อเห็นเหมือนราคา โยนทิมข้างห้องน้ำหาใส่อย่างอื่นแทนเอาใส่นี่ละ
โอ้
เดี๋ยวเพลงนี้เนี่ยขึ้นร้องบนเวทีด้วยหรือเปล่า
เป็นเกิน ได้ครับได้
ครับ
วันนี้ได้แล้วก็มีใหม่ล่าสุดตอนนี้
ครับผม
ที่กำลังทำอยู่กำลังเห็นอยู่ก็คือ เพลงคิดได้แต่ทำบ่ได้
อ๋อ
คิดได้แต่ทำไม่ได้เป็นเพลงช้า
ครับผม
พ่อเขียนให้
อัลบั้มใหม่ล่าสุดนี้พ่อก็เขียนให้ด้วย
เขียนให้
กี่เพลงสักกี่เพลงนะคะ
ครับผม
นะพ่อเขียนอยู่ในชุดนี้ประมาณ3เพลง
เยอะไหม อ๋อได้ร้องเพลงของพ่อสามเพลง
เป็นเพลงช้าอยู่เพลงหนึ่งแล้วเป็นลำซิ่งอยู่กลอนหนึ่ง
ครับผม
แล้วก็เป็นสไตล์ลำเพลินอีกกลอนหนึ่ง
ค่ะเดี๋ยวช่วง
เอาละ
อ่ะ
น้าจ๋า
ค่ะ
ไอ้เพิ่นฝากถึงพ่อนะ
ค่ะ
ฝากถึงพ่อนะครับพ่อเบิ่งอยู่
ฝากกำลังใจ
ครับผมสำหรับผมนะพ่อจังใดกะลูกคนนี้ก็ยังฮักพ่อแล้วก็คิดฮอดพ่ออยู่ตลอดเวลา
ครับ
ภาวนาพระซุมื้อว่าให้พ่อหายเร็วๆนะครับ
ครับ
ลูกมามื้อนี้ก็มาด้วยน้ำจิตน้ำใจกันทุกคน นะครับขอให้พ่อหายเร็วๆครับหายวันหายขึ้นครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวช่วงนี้นะคะ เราต้องขอบคุณพี่พรชัยวรรณศรีด้วย
ครับผม
ครับผมสวัสดีครับ
นะคะเดี๋ยวไปร้องเพลงเพราะๆให้เราฟังบนเวทีกันนะคะ
จ้า
ได้
แล้วเดี๋ยวช่วงนี้เราไปตามเก็บบรรยากาศรอบๆงานกันต่อ
ครับผมไปเลยครับ เอาละครับคุณผู้ชมครับตอนนี้ครับก็อยู่กับศิลปินนะครับผมต้องบอกว่าเป็นศิลปินของค่ายรวงข้าวเรคคอร์ดนั่นเองนะครับผมครับ
สวัสดีครับกับผมโยฮาลาว1,000,000%ครับผมศิลปินจากรวงข้าวเรคคอร์ดครับผม
ครับ ครับสวัสดีพี่โยฮาครับ ไปกันเองครับจะบอกว่าวันนี้ไปโฉบมาจากนู่นเลย
ประเทศลาวเลย
ฝั่งลาว
ใช่ครับผมสั่งตรงมาจากประเทศลาวเลยซึ่งวันนี้ก็ได้มีโอกาสหรือว่าได้รับเกียรติมาช่วยในงานของพ่อคำเกิงเขา
ครับ ครับ
ก็เป็นเกียรติอย่างมากซึ่ง รู้สึกว่าจะเป็นคนลาวคนแรกเลยที่มาได้งานวันนี้นะใช่ป่ะ
ครับ
เตรียมมากี่เพลงวันนี้
เตรียมมา2เพลง
สองเพลงเพลงอะไรบ้าง
ครับผม
คนทิ้งไม่เจ็บเท่าคนถูกทิ้งและก็หัวใจฝากมาทักว่าฮักกับอ้ายได้บอ
สดๆจังหน่อยนะคนทิ้ง
โอเคหูบ่อายเจ็บเมื่อน้องขอจม
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว รอเลยเอาไปเอาไปเอาไป
แกล้งอ่ะ
ฮะ
แกล้ง
แกล้งโดนแกล้งตลอด
เอาดีละบาทเนี่ย
เอาอีกแล้วป่ะ
เอาดีแล้ว
โอ้ย
เสียเซลล์ไปแล้วอะ
เสียไปแล้วอ่ะ
เสียเซลล์ไปแล้ว
อ๋อรอเล่น
โอเค
โอเคครับผมอ่ะ
เอาไปว่าฝากอัลบั้มดีกว่าไหม
ครับ
รู้สึกว่าศิลปินมาเยอะเลยทั้งหลังเต็มเลย
ฝากอีหยังพอคุณพ่อคำเกิ่งนะครับผมตอนนี้เบิ่งอยู่
กาฝากความคิดฮอดคิดถึงไปถึงพ่อคำเกิงนั่นเด้อให้หายไวๆเนาะมีโรคภัยใดก็ให้หายไปไวๆมาอยู่เป็นร่มโพธิ์ร่มไทรให้ลูกหลานศิลปินทุกคนเลยว่า ลูกศิษย์ลูกหาทุกคนเพราะว่าเขาก็ต้องการให้พ่อคำเกิงนี่หายไวๆมาเป็นกำลังแรงใจให้กับศิลปินทุกคนที่มีชื่อเสียงในวงการนี้กับประมาณนี้แหละครับ
ครับ ครับผม ครับผมนะเดี๋ยววันนี้เราให้โยฮา
เตรียมตัว
เตรียมตัว
บนเวที
ขอบคุณโยฮามากครับ
ครับ
ใครมีความโสดเรามีความสนุก เพลงฮิตติดชาร์ต มาเจอที่ลูกทุ่งกรุงทน